เรื่องพระเจ้าสุปพุทธศากยะ ดังได้สดับมา เจ้าสุปพุทธพระองค์นั้นผูกอาฆาตในพระศาสดาด้วยเหตุสองประการนี้ คือพระสมณะโคดมนี้ทิ้งลูกสาวของเราออกบวชประการหนึ่ง ให้ลูกชายของเราบวชแล้วตั้งอยู่ในฐานะแห่งผู้มีเวร ต่อลูกชายนั้นประการหนึ่ง วันหนึ่งทรงดำริว่า บัดนี้เราจักไม่ให้พระสมณะโคดมนั้น ไปฉันยังสถานที่นิมนต์ ดังนี้จึงปิดทางเป็นที่เสด็จไป นั่งเสวยน้ำจันทร์ในระหว่างทาง ลำดับนั้นเมื่อพระศาสดามีภิกษุสงฆ์ห้อมล้อม เสด็จมาที่นั้น พวกมหาดเล็กทูลท้าวเธอว่า พระศาสดาเสด็จมาแล้ว ท้าวเธอตรัสว่าพวกเจ้าจงล่วงหน้าไปก่อน จงบอกพระสมณะนั้นว่า พระสมณะโคดมองค์นี้ไม่เป็นใหญ่กว่าเรา เราจักไม่ให้ทางแก่พระสมณะโคดมนั้น แม้พวกมหาดเล็กทูลเตือนว่าแล้วแล้วเล่าเล่า ก็คงประทับนั่ง รับสั่งอย่างนั้นแล พระศาสดาไม่ได้หนทางจากพระมาตุละ จึงเสด็จกลับจากที่นั้น แม้ท้าวเธอก็ส่งจารบุรุษไปคนหนึ่งด้วยกำชับว่า เจ้าจงไปฟังคำของพระสมณะโคดมนั้นแล้วกลับมา แม้พระศาสดาเสด็จกลับมาทรงทำการแย้มพระโอษฐ์ พระอานนทเถระทูลถามว่า อะไรหนอแลเป็นปัจจัยแห่งกรรมคือการแย้มพระโอษฐ์ให้ปรากฏพระเจ้าข้า จึงตรัสว่าอานนท์เธอเห็นเจ้าสุปพุทธะไหม พระอานนทเถระทูลว่าเห็นพระเจ้าค่ะ พระศาสดาตรัสว่า เจ้าสุปพุทธะนั้น ไม่ให้ทางแก่พระพุทธเจ้าผู้เช่นเรา ทำกรรมหนักแล้ว ในวันที่7แต่วันนี้ ท้าวเธอจักถูกแผ่นดิน สูบณที่ใกล้เชิงบันได ในภายใต้ปราสาท จารบุรุษได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้วไปสู่สำนักของเจ้าสุปพุทธะ เจ้าสุปพุทธะตรัสถามว่า หลานของเราเมื่อกลับไปพูดอะไรบ้าง จึงกราบทูลตามที่ตนได้ยินแล้ว ท้าวเธอได้สดับคำของจาระบุรุษนั้นแล้วตรัสว่า บัดนี้โทษในการพูดแห่งหลานของเราย่อมไม่มี เธอตรัสคำใดคำนั้นต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆทีเดียว แม้เมื่อเป็นเช่นนั้นคราวนี้ เราจักจับผิดเธอด้วยการพูดเท็จ เพราะเธอไม่ตรัสกับเราโดยไม่เจาะจงว่า ท่านสุปพุทธะจักถูกธรณีสูบในวันที่7ตรัสว่า ท่านสุปพุทธะจักถูกธรณีสูบที่ใกล้เชิงบันได ในภายใต้ปราสาท ตั้งแต่วันนี้ไป เราจักไม่ไปสู่ที่นั้น เมื่อเป็นเช่นนั้น เราไม่ถูกธรณีสูบในที่นั้นแล้ว จักข่มขีเธอด้วยการพูดเท็จ แล้วรับสั่งให้พวก มหาดเล็กขนเครื่องใช้สอยของพระองค์ทั้งหมดไว้บนปราสาท7 ชั้น ให้ชักบันไดปิดประตู ตั้งคนแข็งแรงประจำไว้ที่ประตู ประตูละ2 คน ตรัสว่าถ้าเราเป็นผู้มุ่งจะลงไปข้างล่างโดยความประมาทไซ พวกเจ้าต้องห้ามเราเสีย ดังนี้แล้วประทับนั่งในห้องอันเป็นสิริ บนพื้นปราสาทชั้นที่7พระศาสดาทรงสดับเรื่องนั้นแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเจ้าสุปพุทธะ มิใช่จะนั่งบนพื้นปราสาทอย่างเดียว ต่อให้เหาะขึ้นไปสู่เวหาส นั่งในอากาศก็ตาม ไปสู่มหาสมุทรด้วยเรือก็ตาม เข้าซอกเขาก็ตาม ธรรมดาพระดำรัสของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะเป็นสองไม่มี เท้าเธอจักถูกธรณีสูบในสถานที่เราพูดไว้นั่นแหละ เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า ณอันตลิเขนะสมุทธมัชเช นะปัปพตานังวิวรังปวีสัง ณวิชติโส ชะคะติปเทโส ยัตรัตถิตัง นัปปะสะเหยยมัจจุ บุคคลที่ทำกรรมชั่วไว้หนีไปแล้วในอากาศก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วได้ หนีไปในท่ามกลางมหาสมุทรก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วได้ หนีไปสู่ซอกเขาก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วได้ เขาอยู่แล้วในประเทศแห่งแผ่นดินใด ความตายพึงครอบงำไม่ได้ ประเทศแห่งแผ่นดินนั้นหามีอยู่ไม่ ในวันที่7ในเวลาคล้ายกับเวลาที่เจ้าสุปพุทธะปิดหนทางภิกษาจารย์ของพระศาสดา ม้ามงคลของเจ้าสุปพุทธะ ในภายใต้ปราสาทคึกขนองกระแทกฝานั้นๆ ท้าวเธอประทับนั่งอยู่ชั้นบนนั่นเองได้สดับเสียงของม้านั้น จึงตรัสถามว่านั่นอะไรกัน พวกมหาเล็กทูลว่าม้ามงคลขนอง ส่วนม้านั้นพอเห็นเจ้าสุปพุทธะก็หยุดนิ่ง ขณะนั้นท้าวเธอมีพระประสงค์จะจับม้านั้น ได้เสด็จลุกจากที่ประทับ บ่ายพระพักตร์มาทางประตู ประตูทั้งหลายเปิดเองทีเดียว บันไดตั้งอยู่ในที่ของตนตามเดิม คนแข็งแรงผู้ยืนอยู่ที่ประตู จับเท้าเธอที่พระศอ ผลักให้มีพระพักตร์ขมำลงไป โดยอุบายนั้นประตูที่พื้นทั้งเจ็ดก็เปิดเองทีเดียว บันไดทั้งหลายก็ตั้งอยู่ในที่เดิม พวกคนที่แข็งแรงที่ชั้นนั้นๆ จับเท้าเธอที่พระศอเทียว แล้วผลักให้มีพระพักตร์ขมำลงไป ขณะนั้นมหาปฐพีแตกแยกออก คอยรับเจ้าสุภพุทธะนั้น พูดถึงที่ใกล้เชิงบันไดที่ภายใต้ปราสาทนั่นเอง ท้าวเธอไปบังเกิดในอเวจีนรกแล้วแล